พี่เขามาทำอะไรสวัสดีครับพี่
เอา statement
อ๋อให้พี่ตั้มด้านหน้าเลยครับใช่ครับ เอาไว้แทนพี่เขาหน่อย ของพี่ขาด statement อย่างเดียวใช่ไหมครับ
คือของแฟนน่ะยื่นไปแล้วของผมอ่ะมันกรณีที่แบบต้องเอาคนค้ำก็เลยเอามาฝากไว้ดีกว่า
อ๋อต้อง พี่เขา โอเคครับได้ครับ
เป็นเล่มผมต้องเซ็นต้องอะไรไหมไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเพราะว่าอันนี้พี่ไปขอธนาคารมาใช่ไหม
ใช่พี่ขอมาเลย
ไม่ต้องครับ
อะไรนะ
เพราะว่าจะไปขอแล้วเซ็นมันไม่มี เขามีธนาคารแบบเนี้ย
ขึ้นเนาะ
ผมไม่รู้
ยังวุยยังวุยยังวุย
อย่างนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่ามันได้
เออว่ะ
มันเบลอเบลอ
ไม่เห็นเห็นยัง
เห็นแล้วมันเห็นแล้วแต่มันเบลอมันเบลอ
คนดู มาเช็ด
ก็อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
อ่ะคนเริ่มมาละ
เสียงผมออกมา
ไม่มีไมค์คุยกัน
ได้ยินได้ยินได้ยิน สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทั้ง8ท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับรถนะผ่อนไม่เกิน 6,000 นะครับผ่อนไม่เกิน 6,000 มีอยู่ประมาณวันนี้เดี๋ยวผมมานำเสนอสักประมาณ5คันนะครับ5คันมีรถครอบครัว1คันนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก่อนอื่นนะครับร้านของเรานะร้านของเราชื่อว่าร้าน Ksspeed นะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งมาดูครั้งแรกฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ร้านเราด้วยนะครับให้เพจร้านเราด้วยนะครับผมก็จะมีไลฟ์ประมาณช่วงนี้นะครับประมาณ 10 โมง 11 โมงแล้วก็จะมีช่วงเย็นอีกนะครับอีก1รอบนะ โปรโมชั่นของทางร้านนะครับช่วงนี้นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับออกรถ0 บาทนะครับผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ2 ปี 20,000 โลนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็ขับฟรีนะครับ120 วันนะครับผมถ้าลูกค้ามาในไลฟ์นี้นะในไลฟ์นี้ไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะโปรโมชั่นเหล่านี้นะครับผมลูกค้าก็จะได้ไปนะครับ
แค่เพียงแคปหน้าจอนะครับ
ให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดเท่านั้นนะครับผม บางตัวทำไมมันเบลออย่างไรคุณเช็ดเลนส์ดิ คุณเช็ดเลนส์หรือยังเนี่ยโถเอ้ยบอกให้ตั้งนาน
เสร็จแล้วครับ ใส่กิ้งครับ
ไม่พร้อมเลยบางตัว มานะฮะ ตากล้องผมนี่เพิ่งตื่นนะครับผม
ครับ
คันแรกนะเนี่ยลูกค้านะครับคันแรกนะรถที่ผมบอกผ่อนไม่เกิน 6,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 คันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะรุ่น G นะครับรุ่นท็อปนะรุ่น G นะครับผมคันนี้ปี 2012 นะครับ 2012 12 13 อันนี้ 13 นะครับ 13 นะโทษทีนะครับผมนี่สีขาวนะครับได้ชุดแต่งรอบคันนะครับผมมีสปอยเลอร์หลังด้วยนะนี่ได้ชุดแต่งสวยๆเลยครับคันนี้ ความพิเศษของคันนี้ก็คือไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED แล้วนะครับในตัว G นะ 1.6G นะครับผม 1.6G นะครับคันนี้ใช้น้ำมันนะครับใช้น้ำมันนะไม่ติดแก๊สนะครับ ภายในนะครับอ้าวเบาะอ๋อเบาะถอดไปทำนะครับโทษทีอ๋อ เก็บเบาะให้อยู่นะครับเบาะเก็บเบาะให้อยู่นะครับ นี่ให้ดูก่อนนะครับสภาพแรกเข้านะครับก็จะประมาณนี้นะ เบาะนี้เป็นเบาะผ้าเอ้ยเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีเบลดนะเบาะหนังสีเบลดนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องดีกว่าเนี่ยดูภายในก็ได้นะไป นะครับ นะครับ เดี๋ยวเบาะมาติดตั้งเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เบาะถอดไป เก็บอยู่นะครับผม ก่อนออกหรือว่าก่อนเอามาตั้งขายนะครับเราก็จะปรับปรุงสภาพให้นะครับผมประมาณนี้นะ เพราะว่าลูกค้าขับออกไปแล้วก็จะได้แบบมีรถที่พร้อมๆขับเลยนะครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทนะ 5,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องนะครับผม นี่คันนี้ก็เป็นตัว G แล้วนะครับ พาดูห้องเครื่องดีกว่า นี่นะฮะ เครื่องยนต์นะครับขนาด 1,600 cc นะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ นี่หัวน็อตนะเดิมๆใสๆนะครับไม่เคยแกะนะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมลูกค้ามาดูได้เลยนะเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับที่ร้านได้นะครับผม ร้านเราอยู่ถนนอ่อนนุชนะลูกค้านะระหว่างซอยอ่อนนุช65 กับ 67 นะครับก่อนถึงแยกประเวศประมาณ 1 กิโลเมตรนะอยู่กรุงเทพนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับถ้าสนใจนะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมส่งรูปให้เรามีคลิปด้วยนะคลิปสามารถไปดูได้ในเพจนะครับผมรีวิวไว้เองนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมไปดูได้เลยนะครับถ้าลูกค้าต่างจังหวัดสนใจนะครับผมโอนจองมาเดี๋ยวเราจะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ถ้ามารับรถไม่ได้เดี๋ยวก็มีรถสไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับ ดีสวัสดีครับสวัสดีลูกค้านะครับผม เป็นไงบ้างครับคันนี้ สี 100% นะครับสีคันนี้สวยมากนะครับผมเนี่ย สีเดิมๆเลยนะคันนี้ เป็นสีขาวนะครับขาวธรรมดานะไม่ใช่ขาวมุกนะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi แล้วนะครับผม นี่มีชุดแต่งให้ด้วยรอบคันนะครับสวยงามคันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผม ประมาณ 5,700 5,800 นะคันนี้นะ จากราคาหน้าร้านนะครับจากราคาหน้าร้าน299นะ คันนี้ลูกค้าสามารถดูในเพจได้เลยนะครับคันนี้นะลงในเพจนะครับราคาโปรโมชั่นน่าอยู่ที่279นะครับ279นะปี2013นะครับเป็น 1.6G นะครับ 1.6G ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Altis ปี 2013 1.6G คันนี้นะครับต่อมานะครับ
JGK นะครับ
Jazz GK นะครับ คุณนราวิทย์นะครับผม Jazz GK ของผมจะเป็นตัว S ปี 2018 นะครับได้ไหมครับราคา 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทเป็นปี 18 ไมล์ 20,000 โลนะไมล์ 20,000 โลรถสภาพใหม่ป้ายแดงเลยครับได้เบาะหนังแล้วนะครับมีจอให้ด้วยนะ เดี๋ยว ทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับ Jazz GK นะหรือว่าคุณนราฤทธิ์หาเป็น รุ่นไหนอยู่ครับ ของผมจะมีเป็นตัวเดียวเลยนะคันเดียวเลยตอนนี้เหลือคันเดียวเลยเป็นตัว S นะครับเป็นตัว S แต่ความพิเศษก็คือ1ไมล์น้อยนะครับแล้วก็ได้ เบาะหนังแล้วก็มี จอนะครับมีจอมีกล้องถอยให้นะครับจอขนาด9นิ้วเลยนะจอ Android ขนาด9นิ้วเลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับผมหลังจากจบไลฟ์นี้นะ หรือว่า สามารถเข้าไปชมใน YouTube ก็ได้นะ YouTube Channel นะครับผมรถมือ2 Ksspeed นะมีรีวิวไว้อยู่นะครับสำหรับแจ๊สคันนั้นนะ สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับพี่ตั้มรีวิวไว้น่าจะพี่ตั้มนะครับรีวิวไว้ นะครับ มาอีกคันนึงนะครับสำหรับรถที่ผ่อนไม่เกิน 6,000 บาท อย่างนี้เลยนะครับ Toyota Vios นะครับคันนี้ปี 2010 นะคันนี้เป็นตัว G นะครับ 1.5G นะครับปี 2010 นะครับความพิเศษของเขานะครับคันนี้นะครับผม มีชุดแต่งเล็กน้อยนะภายในนี่ผมดูภายในนะความพิเศษนี่มีล้อนะครับมีล้อมีชุดแต่งนะครับนี่มีค้ำหลังเขาเรียกอะไรผมไม่ทันทัดเรื่องของแต่งเท่าไหร่นะครับเนี่ยเล็กน้อยนะครับมีค้ำหลังตรงนี้นะครับแล้วก็มีค้ำล่างด้วยนะ มีค้ำล่างแต่ว่าบางตัวมุดลงไป นะฮะมีค้ำล่างมาให้เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ เจ้าของเก่าแต่งมานะครับเจ้าของเก่าแต่งมานะครับเล็กน้อยนะครับ พองามไม่ได้แต่งมาเยอะนะครับนี่ตัว G นะ ตัว G นะครับสีขาวสวยๆเลยนะครับนี่อันนี้สีเดิมไปนะริ้วรอยยังมีให้เห็นอยู่นะครับเล็กน้อยเนี่ยริ้วรอยนะครับผม ล้อนะครับเป็นล้อขนาด15 นิ้วนะครับล้อ ลายนี้เขาเรียกลาย TE นะผมจำไม่ผิดนะครับลาย TE นะ มาดูภายในบางตัวคุณอ้อมไปฝั่งโน้น ขุดเข้าไม่ได้หรอกฝั่งเนี้ย เห็นนะฮะภายในนะครับนี่ดูหัวเกียร์ซะก่อนนะครับหัวเกียร์โคตรเท่เลย หัวเกียร์เป็น ยี่ห้อนอตนะฮะนอตนะเขาติดแปะมาเป็นนอตนะฮะเป็น ไทเทเนียมเนาะหัวเกียร์ไทเทเนียมนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ก็มี multifunction ให้นะครับหนึ่งข้างนะเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เลือก channel นะครับเลือกโหมดนะครับผมปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะคันนี้หุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับภายในก็เบาะหนังสีดำ สวยๆเลยนะครับผม กระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับปรับพับไฟฟ้าแล้วนะ เบาะหลังก็ปรับพับได้ด้วยนะครับ เนี่ยเบาะหลังปรับพับได้นะ ดึงปั๊บไหนที่ดึงผม ต้องดึงฝั่ง นี่นะฮะ เบาะหลังปรับพับได้แล้วนะนี่เลยนะครับสะดวกสบายนะครับใส่ของใส่สัมภาระนะครับยาวๆได้สบายนะครับผม คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,050 บาทประมาณนี้แหละ 5,000 หลักร้อยอ่ะเอาง่ายๆ 5,000 หลักร้อยอ่ะ นะครับผมลูกค้าก็ได้รถ Vios นะครับตัว G ไปใช้เลยนะครับสภาพนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากเดี๋ยวผมเปิดดูห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องสักหน่อยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่หางบน้อยๆนะฮะงบน้อยๆที่งบตั้งงบไว้ไม่เยอะนะครับอยากได้รถ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับรถทำงานเนาะไปทำงานผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะ ผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆครับผม ผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ แต่ความพิเศษก็คือนั่งได้หลายคนนะครับนั่งได้หลายคนนะ มีแอร์เย็นๆนะครับผม ไปออกต่างจังหวัดออกไกลๆนี่ครับสบายนะฮะสบาย นี่เครื่องยนต์ดูเครื่องยนต์ VVTi นะเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับนี่ดูหัวนงหัวน็อตได้นี่ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่รอยเหรียญบาทอะไรอยู่ครบนะครับสติกเกอร์มอกนะครับนี่ตาโตโยต้านะฮะ นี่เหรียญบาทฝั่งนี้ นี่นะ สภาพดีเลยนะครับสภาพดีเลยปี 2010 รถสภาพดีมากนะครับอันนี้ไม่เปื่อยเลยนะตัวกันความร้อนแผ่นกันความร้อนตัวนี้ไม่เปื่อยเลยนะครับ ลูกค้าเก่า เจ้าของเดิมนี้ดูแลดีมากนะนี่ รับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้มาทดลองขับได้นะครับผมที่ร้านเลยนะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะครับอีกทีนะลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผมหากสนใจนะครับผม เดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับผมแล้วก็มีคลิปคันนี้ผมก็ บางตัวคุณลงคลิปผมหรือยังคันนี้ลงแล้วใช่ไหม
ลงใน Facebook
ลงใน Facebook แล้วนะครับเนี่ยบางตัวผมตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับรีวิวเต็มๆของคันนี้นะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผมสามารถจัดได้นะ ส่งเอกสารมาให้เราดูก่อนนะครับผมเราให้ไฟแนนซ์ประเมินให้เบื้องต้นนะครับถ้าซื้อได้ก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ไป ส่งรถถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับผมแล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้2 ปี 20,000 โลนะครับผมแล้วแต่อย่างใดยังถึงก่อนนะครับผมจะมีเครื่องเกียร์นะครับส่วนควบ ECU ต่างๆนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับผม พวกถ้ายางรั่วน้ำมันหมดกลางทางอย่างนี้นะ ฟรีประมาณ200 กิโลนะครับ200 กิโลนะสไลด์ฟรีนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Vios นะครับ 1.5G ปี 2010 คันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 เช่นกัน เรามาดูอีกค่ายหนึ่งดีกว่าเป็นค่ายคู่แข่งนะครับค่ายคู่แข่ง อ๋อพี่เขามาติดอันนี้เหรอหน้าจอเหรอ นะครับคันนี้เป็นค่ายคู่แข่งของเขาคู่แข่ง Vios เมื่อกี้นะครับผมเครื่องยนต์เท่ากันนะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,500 cc แต่คันนี้เป็น Honda Jazz นะ Honda Jazz คุณนราวิทย์นะครับที่ถาม GK นะ เรามี GD ด้วยนะครับเอ้ยนี่น่าจะเป็น GE นะฮะอันนี้ GE นะ GE นะครับผมนี่ GE นะครับอันนี้ปี 2010 เป็นตัว V นะครับเป็นตัว V นะรุ่น V ความพิเศษก็คือมีชุดแต่งนะครับรอบคันแล้วเป็นหน้าเฟซลิฟต์ด้วยนะครับผม ได้ล้อนะครับได้ล้อได้ดิส4ล้อภายในก็เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังแล้ว เนี่ยภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับมีจอให้นะอันนี้มีจอเรียบร้อยนะครับเบาะหนังนี่ใหม่ๆตึงๆเลยนะครับ เปิดดูบางตัวเปิดเข้ามานะฮะนี่นะฮะมีจอนะ มีจอมีเบาะหนังนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ความ พิเศษของแจ๊สก็คือนะครับเบาะหลังเขาจะปรับพับได้นะปรับแบบราบเรียบไปกับพื้นเลยนะ เรียบมากนะครับผมปรับเรียบเลยนะผมปรับให้ดู ฟิล์มคันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยนะครับสำหรับฟิล์มนะ นี่นะฮะเบาะหลังนี่ดูดิบางตัวคุณลองพับดูดิ ฝั่งนั้นนะ พับดึงข้างๆดึงสลักข้างๆนี่นะฮะความพิเศษของเขาคือเบาะมันจะพับราบไปอย่างนี้เลยนะอันนี้มันติดเบาะข้างหน้านะมันจะราบเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ใส่ของใส่สัมภาระได้เยอะมากนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะผมว่าเนาะเวลาเราไปส่งของเคอรี่ไปส่งของอันนี้นะบางตัวมันก็จะมีวางตรงเนี้ยสะดวกสบายนะครับผมรถไม่ใหญ่นะครับรถเล็กๆนะครับเข้าซอกซอยได้ดีนะหาที่จอดสะดวกนะครับผม วงเลี้ยวแคบนะครับถ้าแจ๊สเป็นรถที่ทัศนวิสัยดีนะครับเพราะกระจกหน้ามันจะลาดนะครับผมแล้วก็กระจกกว้างนะ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ขับรถยังไม่ชำนาญนะผมว่าแจ๊สเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับหน้ารถสั้นนะครับรถสั้นๆหน้าไม่ยาวนะครับวงเลี้ยวแคบนะครับผมดูง่ายนะครับกะระยะง่ายนะ นี่ดูด้านหลังผมดูด้านหลัง ฟิล์มใหม่ๆเลยนะครับฟิล์มประหลอดใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ยภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับเบาะหนังสีดำทั้งคันนะครับใหม่ๆเลยนะ มันก็มีปลายท่อเล็กน้อยนะ ปลายท่อนะครับปลายท่อ ไทเทเนียมนะฮะของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผม พอได้ชมได้ดูนี่ทะเบียนสวยด้วยนะ6111นะครับ อย่าลืมนะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ คันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับแจ๊ส GE คันนี้นะครับ ปี 2010 นะครับปี 2010 นะเดี๋ยวเรามาดูรถครอบครัวกันดีกว่านะผ่อนอยู่ 6,000 นะครับรถครอบครัว ต่อไปเนี่ยนะครับเป็นรถครอบครัวนะเดี๋ยวผมไปเอากุญแจไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง คันนี้นะครับเป็น Toyota Avanza นะครับ 1.5G ปี 2013 นะครับ 2013 นะสีขาวคันนี้เลยนะครับสวยๆนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทนะ นี่นะครับเปิดด้านหลังเปิดด้านหลังเราต้องชมจากด้านหลังไปนะฮะ เป็นเบาะ3แถวนะครับเป็นรถที่มีเบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับเบาะ3แถวเบาะปรับพับได้นะครับสองฝั่งหลังเนี่ยปรับพับได้แล้วก็มีแอร์หลังให้แล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับเบาะนี้ปรับพับได้นะเดี๋ยวปรับพับให้ดูเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะผมจะปรับประมาณนี้แล้วก็ยกขึ้นได้นะ นี่นะครับนี่ยกขึ้นได้อย่างนี้นะ หรือลูกค้าอยากถอดออกก็ได้นะครับน็อตประมาณน็อตยึดประมาณ4ตัวข้างละ2ถอดออกยกออกได้เลยนะครับ ถ้ามีสัมภาระหรือว่าไปทางไกลไม่มีคนนั่งหลังนะ อยากวางสัมภาระเพิ่มก็สามารถถอดเก็บได้นะครับถอดเก็บได้สะดวกสบายนะครับ สำหรับ Avanza นะเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็น รถขับหลังนะครับเป็นรถขับหลังนะสำหรับ Avanza นะครับขับหลังนะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะข้อดีของเขานะครับผม นะนี่มีสติกเกอร์ TRD ติดให้แล้วนะครับมีกันสาด คันนี้ฟิล์มก็ฟิล์มประหลอดก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับดูภายใน นะฮะเบาะหนังผมเบาะหนังนี่กลิ่นใหม่มากลูกค้า เบาะหนังนี่กลิ่นเป็นไงบางตัวกลิ่นดีเลยนะ คันนี้ก็ได้แอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับมี เกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับเกียร์ออโต้แล้วนะครับผมอันนี้ เกียร์ออโต้มีที่ ป้องกันการโจรกรรมด้วยนะนี่เรามีกุญแจให้นะครับนี่ตรงนั้นนะครับผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีในรถกระบะผมเคยเห็นในรถกระบะนะไม่เคยเห็นในรถเก๋งนะครับ สีขาวๆสวยๆเลยนะครับก่อนออกเราก็จะสปาให้นะขัดสีเคลือบสีนะครับสปาภายในนะครับเช็คช่วงล่างเช็คไฟต่างๆก่อนออกนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่มาในไลฟ์สดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดการเติมน้ำมันเต็มถังให้เลยนะครับผม น้ำมันเต็มถังให้เลยมัน แต่ต้องมาในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มาในไลฟ์สดนี้ไม่ได้แล้วนะ ให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่มาในไลฟ์สดนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Avanza นะครับ 1.5G ปี 2013 นะครับปี2013 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ 6,050 บาทประมาณนี้แหละ 6,000 หลักร้อยอะครับ แล้วก็ฟรีดาวนะครับจัดเต็มฟรีดาวออกรถ0 บาทนะครับดอกเบี้ยร้านเรานะครับเริ่มต้นที่ 2.79% นะผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดครับ 7 ปีนั่นเองเนาะแล้วมีประกัน เครื่องเกียร์ให้ 2 ปี 20,000 โลนะครับแล้วก็ รับประกันโครงสร้างนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมรถเกือบทุกคันในนี้นะครับเราตรวจสอบจากบริษัทกูลสเปคชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมยกเว้นที่รถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ตรวจนะครับ เรามี อันนี้ให้ดูมี report ให้ดูถ้าลูกค้าอยากดูนะครับเราให้ดู report ได้ครับ เป็นหน้าเลยหนานึกว่าวิทยานิพนธ์นะครับเขาตรวจละเอียดมากนะครับผม เครื่องโครงสร้างนะครับผม เป็นชิ้นๆเลยนะเขาตรวจเป็นชิ้นๆพี่เขาจะมีลูกศรชี้เป็นชิ้นเลยแล้วก็ให้ดาวให้เกรดแต่ละชิ้นนะครับผมว่าชิ้นนั้นสมบูรณ์หรือเปล่านะครับสวัสดีคุณสมชายนะครับผม เห็นแวบๆนะครับ คุณสมชายสนใจเป็น Civic ใช่ไหมครับที่หรือคันไหนนี่แหละที่ผมเห็นทักมาใน นี่เนาะทักมาใน แชทนะครับผม อยากดูคันไหนเพิ่มเติมสามารถระบุมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมนะ แต่ถ้าไม่ระบุมาผมก็จะเดินพาเดินชม นี่ก่อนนะครับนี่นะฮะต่อไปจะเป็นของคันนี้เลยนะครับผมอันนี้คือ Suzuki Ciaz นะ GL ปี 2019 นะครับ 2019 เลยนะคันนี้บอกเลยว่าเดิมเดิมเดิมทั้งคันนะครับเบาะนี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำโรงงานนะครับผมนี่ อันนี้ปี 2019 นะใหม่ๆเลยนะครับเป็นสีเทาเข้มเป็นสีเทาเข้มคันนี้ก็ผ่อนอยู่ 6,000 เช่นกันนะครับถ้าลูกค้าประวัติดีนะประวัติดีนะครับผม มีประวัติเครดิตนะประวัติเครดิตดีคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,500 นะครับ 5,500 นะ แต่ถ้าลูกค้าปกติไม่มีเครดิตนะครับผมจะผ่อนอยู่ 6,000 นะฮะเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะต่างกัน หรือถ้าลูกค้าต้องการดอกเบี้ยพิเศษขอให้ได้ขอให้ได้นะครับขอให้ได้ ขอเป็นเคสไปนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็ สกอร์เครดิตของผู้เช่าซื้อนะครับ สตาร์ทให้ฟังเลยนะครับมาบางตัวเราเข้าห้องในดีกว่าเรื่องใส่แล้วจะร้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาตากแอร์ข้างในดีกว่านะครับผมอยากให้ชมภายในของ เจ้าเซียสเหลือเกินนะครับแน่ คันนี้ไมล์ 70,000 กิโลนะครับไมล์ 70,000 กิโลนะครับ โครงสร้างนะครับรับประกันลงสัญญาให้ได้นะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือผิดกฎหมายแน่นอนนะครับรถทางร้านเราโอนได้ทุกคันนะครับผมไม่มีผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ คันนี้ CS ก็มีพรมเข้ารูปให้นะครับคันนี้นะครับขายอยู่เพียง 300,000 บาทนะครับ 300,000 ถ้วนๆเลยนะ 300,000 ถ้วนๆเลยถ้าออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับผมประหยัดไปประมาณเกือบแสนกว่า 200,000 เลยนะ เป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับในตลาดนี้ในท้องถนนนี่วิ่งกันเยอะแล้วนะวิ่งกันเยอะมากนะครับผม สำหรับลูกค้าที่หางบประหยัดประหยัดนะครับรถใช้งานในชีวิตประจำวันรถอีโคคาร์นะครับเครื่องยนต์ไม่ใหญ่มากนะครับประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะครับเป็นเกียร์ CVT แล้วนะนี่เกียร์ออโต้นะครับคุณผู้หญิงขับได้นะครับขับสบายๆเลยนะครับผมเนี่ย เกียร์ CVT นะเกียร์ถุงด้วยนะถ้าเป็นคัมรี่ก็เกียร์ถุงนะเกียร์ถุง คัมรี่เรียกเกียร์ถุงนะบางโต เกียร์ถุงนี่ก็คือถ้าเป็นในคัมรี่นี่ก็คือเป็นตัวนั่นแล้วนะเป็นตัว change นะ นะฮะนี่ผมจะมาจาก YouTube <laughs> นะครับนี่มีที่พักแขนให้นะครับภายในก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยสะอาดมากนะครับคันนี้นี่ ตรงนี้ก็สะอาดนะครับสะอาดเอี่ยมเลยแหละเพราะว่ารถก็ยังใหม่อยู่เนาะ นะครับคันนี้ก็ได้แอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะ เป็นไงบางตัวนั่งสบายไหมคุณตัวใหญ่ๆ
สปา
คุณสูงเท่าไหร่อ่ะบางตัว
176
คุณสูง 176แต่คุณก็นั่งดูนั่งสบายมากเลยนะ
ใช่ ใช่
เบาะนิ่มไหมเทียบกับ
นิ่มครับ
Mazda CX-5 คุณเป็นไงบ้างอะ
อ๋อคนละแบบครับ
เนาะแต่ว่าอย่าง CX-5 คุณมันก็อย่างว่าแหละ
ราคาต่างกัน
แต่นี่ก็นั่งได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับผมขับทางไกลก็สะดวกเหมือนกันนะ ถ้ารู้ไม่ได้เค้นความเร็วไม่ได้เค้นอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่า
ใส่ชิลขับได้เรื่อย
ใช่สายชิวเหมือนที่บางตัวบอกนะฮะสายชิวขับเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ารถอีโคคาร์เราไม่ได้เอาความหวือหวาอยู่แล้วนะฮะถ้าเราเรียกเอาความหวือหวาก็ต้องนู่นเลยนะครับเครื่องยนต์ 1,800 2,000 นะครับผม
ๆตัวนี้
เนาะอันนี้ถ้าเป็นซิตี้คาร์ ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำประมาณนี้เลยราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาเพียง 300,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ 6,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 6,000 บาทนะตลอดอายุสัญญานะ 6,000 บาทนะครับผมรถปีใหม่ๆด้วยปี 19 ใช้ได้อีกยาวๆนะครับใช้อีกยาวๆเลยนะครับผมคันนี้ก็ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะ warranty ศูนย์3 ปีแสนโลก็ยังเหลือนะ ศูนย์ซูซูกินะครับมีทั่วประเทศไทยแน่นอนนะครับผม ดูได้ตามคู่มือได้เลยนะครับคู่มือจะมีบอกว่ามีศูนย์ที่ไหนบ้างใกล้คุณนะครับผมหรือ search ในนี่ก็ได้เนาะใช้ Engine Search นะครับ search ดูได้เลยนะครับผม มีทุกที่นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าไป เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีของซูซูกิเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ดับเครื่องโอ้แต่มันแอร์เย็น <laughs> อยากออกจากนี่เลยวะ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะฮะ ภายในเมื่อกี้ผมกับบางตัวนี่ไม่อยากออกเลยนะครับผมเย็นกว่า
อยากหลับแล้วครับ
<laughs> เย็นกว่าในออฟฟิศอีก นี่นะครับ เครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีแต่ถ้าในเล่มนี้มันจะเป็น 1,250 ซีซีนะครับผมตัว GL นะคันนี้ตัว GL เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ข้อดีของตัวเริ่มต้นของ Suzuki เนี่ยลูกค้าจะได้เนี่ยนะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์จากโรงงานเลยนะจากโรงงานเลยนะเนี่ยได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนี่ดูหัวน็อตได้นะครับไม่เคยแกะเลยบางตัวมา นี่นะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะครับนี่ เดิมๆนะครับสีเดิมนะครับผมตรงเนี้ยที่กันความร้อนแผ่นกันความร้อนนี่ใสๆนะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ได้นะครับความใหม่ความสดของคันนี้นะนี่มอกสติกเกอร์นะครับอยู่ครบนะฮะ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับผม Suzuki Ciaz GL ปี 2019 นะฮะสีเทาคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นของทางร้านนะครับอีกทีย้ำโปรโมชั่นอีกทีนะครับโปรโมชั่นของเราพวกนี้ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ 2.79% นะครับผ่อนได้นานสูงสุด84งวดนะครับผมแล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้2ปี 20,000 โลนะครับถ้าลูกค้ามาในไลฟ์สดนี้นะถ้า ให้สิทธิ์ลูกค้าที่ดูในไลฟ์สดนี้ก่อนนะครับ ร้านของเรานะครับอยู่ถนนอ่อนนุชนะครับระหว่างซอยอ่อนนุช65 กับ 67 ก่อนถึงแยกประเวศประมาณ 1 กิโลเมตรหากมาไม่ถูกยังไงปักหมุดนะครับพิมพ์คำว่า Ksspeed ที่ Google Map ได้นะครับมาถูกแน่นอนหรือว่าโทรหาผมได้นะครับที่ 0885638128 นะครับกระบะเราก็มีนะกระบะเราก็มีแผ่นไปดูบางตัวแผ่นด้วยกระบะเราปั๊บเป็นไง กระบะเราก็มีนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจกระบะคันไหนนะฮะเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยกระบะเราก็มีประมาณ 5-6 คันนะครับผม ราคาตั้งแต่ 400,000 ถึง 500,000 นะครับ กระบะใหม่ๆเลยนะรีโวเนี่ยตัวใหม่ๆเลยครับรีโวนี่ปี 2017 เลยนะ ไมล์ 90,000 นะครับผมเดิมทั้งคันไม่มีเก็บสียางปี 2021 ด้วยนะครับยางนี่หนามาก นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับผมสำหรับ Revo นะถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมราคาถูกๆนะครับ Revo นะครับทักเข้ามาถามได้นะสอบถามได้อยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์นะครับได้หมดเลยนะครับผม ซื้อสดก็ขอราคาที่ตั้งเลยนะครับไม่คิด VAT นะครับไม่คิด VAT ไม่เก็บ VAT นะวันนี้ผมกับบางตัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ